สัญญาณกลับมาดีขึ้นหรือยังสวิงสั้นๆ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างในมุมของโค้ชนะคะพูดคุยกันในช่วงแรกนี้กับโค้ชวินค่ะโค้ชวินสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้กับเขายัง
ยังเลยรอ โอ ที พี อยู่
ขนาดโค้ชยังรอ โอ ที พี
นี่ไงไม่เคยไม่เคยรอใครนานขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวถามความคิดเห็นหน่อยพอดีเมื่อวานมีหลายเรื่องเอาเรื่องเรื่องกฎการเล่าไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรื่องเกี่ยวกับการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของนายกอันนี้แบบฐานะนักเทรดเรามองยังไงบ้างเราส่งมันจะส่งผลอะไรยังไงต่อแบบต่อเนื่องในการลงทุนไหมคะ
เออจริงๆก็ เราก็ได้ข่าวมาแล้วอะเนาะก็จริงๆเราดูตามเทคนิคอยู่แล้วเพราะว่าเทคนิคเราเชื่อว่ามันสะท้อนทุกสิ่งซึ่ง
อืม
ทีเฟกอ่ะมันฟ้องว่าเอ้ยตลาดมันลงยากอยู่แล้วแล้วแค่เมื่อวานเปิดโดดช่วงบ่ายพอข่าวออกปุ๊บช่วงบ่ายเปิดโดดลงแล้วบังเอิญโชคดีว่ายืนแนวรับได้หลังจากนั้นก็พุ่งยาวเลยครับ
อืม อ่า
ใช
ก็เลยแบบอ่ะ
่
โอเค
ถือว่าได้โบนัสมา
อืม
จริงๆ เพราะว่าตอนข่าวออกยังไม่ได้ขึ้นทันทีนะคะคุณผู้ชม สู้อยู่ที่แนวรับนานอยู่พอสมควรแหละว่าจะหลุดไม่หลุดจะหลุดไม่หลุดสุดท้ายพอไม่หลุดเนี่ยกระชากขึ้นเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาที่เราคุยกันเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหน
อือฮึ
ใครที่อยู่ในตลาดจะรู้สึกได้เลยนะคะเนี่ยไอ้แท่งขาวแท่งขาวของโค้ชนะคะที่แท่งใหญ่ๆนั่นแหละคือ คือให้คุณผู้ชมดูแท่งก่อนหน้านี้นะแท่งก่อนหน้าแท่งขาวใหญ่เนี่ยแหละแท่งนี้แหละคือแท่งที่เราทราบผล
เนี่ยครับ อันอันเนี้ยคือแท่งนายก
อืม
แท่งนายก แท่งนายกพักงานนะครับผมเรียกว่าน้องพักงานพี่พักงานเขา
อ่า
อืมเนี่ยคือจริงๆหลุดด้วยนะ
อ่า หลุด เปิดมาตรงแนวรับเลยพี่จอยอันเนี้ยแนวรับถ้าเราดูอ่ะมองไปทางซ้ายครับอันเนี้ยเราก็จะเห็น
อืม
พี โอ ซี ก้อนนี้
อืม
ซึ่ง เขาหลุดแล้วเขาก็กลับมายืนตลอด เนี่ยรอบนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่งที่หลุดแล้วก็กลับมายืนนะครับ
อืม
ก็โชคดีที่ว่าโอเค เมื่อวานเขาไม่ได้หลุดเต็มแท่งหลุดแล้วกลับมายืนในแท่งเลยมันก็ไม่ต้องทำอะไรกับเขามากก็แค่รอดูว่าปิดแท่งแล้วจะเป็นยังไงบังเอิญว่าพอปิดแท่งปุ๊บ อ่านายกเขายืนได้นะครับ
อ่าใช่
อ่าสสสสลองกันมาเต็มนะครับ
อืม
ก็
พอพอปิดแท่งแล้วยืนได้
ใช่
คือยืนได้อย่าเพิ่งดีใจต้องกดด้วยนะ ต้องกดออเดอร์ด้วยนะ
อ่าพอยืนได้เสร็จปุ๊บมันก็ ชูดขึ้นไปเลยแท่งเดียวผ่านเจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็ขึ้นไปทดสอบที่
อืม
อืม
เจ็ดสองศูนย์
อืม
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นการปิดจ็อบที่เร็วมากถ้าใครเทรดสวิงนะคะ ขึ้นไปถึง ที พี สอง เนี่ย
ใช่
อืม
ก็ถามว่าตอนนี้ติดอะไรอยู่ถ้าเกิดมองไปทางซ้ายก็จะติดตรงนี้แหละเจ็ดสองศูนย์
อืม
แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดมีการย่อลงมานะครับถ้าเราไปดูภาพย่อย วันนี้จริงๆใจอยากให้ย่อเพราะว่า เอ่อคนที่ตกรถเมื่อวานจะได้เล่นภาพใหม่คือเราอยากเห็นภาพนี้
อืม
คือสวิงลงมาแถวๆนี้ก็ได้เจ็ดศูนย์แปด
อืม
เจ็ดศูนย์เก้าไม่ overlap ข้างล่าง
ค่ะ
แล้วก็กลับขึ้นไปยืนเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งศูนย์ได้โดยประมาณนะครับ
อืม
อืม
ก็จะเป็นจังหวะที่ รอบสอง เพราะว่าถ้าผ่านเจ็ดสองศูนย์ไปเนี่ยมันจะได้อีกประมาณสิบกว่าจุดก็เจ็ดสามสามจนถึงเจ็ดสามเจ็ดตรงข้างบนนี้เลยครับ
อ่า ยังมีช่องว่างด้านบนอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย
ยังมีครับ
คือถ้าอย่างนั้นหน้าเทรดวันนี้ยังเป็นสวิงขึ้นอยู่
ก็เรียกได้ว่าในระยะสั้นเราให้น้ำหนักการ swing long แต่สิ่งที่เราต้องระวังคือโอเคอาจจะเพลิดเพลินกับเมื่อวานแบบเฮ้ยรู้สึกตลาดมันฟื้นแล้วแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าภาพใหญ่เนี่ยของตลาดเนี่ยเนี่ยขอให้ดูตรงนี้นิดนึงยังเป็นขาลงอยู่นะครับ
อืม อืม
อืม
พอยังเป็นขาลงเนี่ยสิ่งที่เราแค่ระวังคือเราเห็นว่าไม่ว่าตลาดจะฟื้นแรงแค่ไหนก็ตามมันจะเป็นลักษณะของ swing short อยู่เสมอนะครับ
อืม
ซึ่งภาพนี้ก็ใกล้เคียงกันเราจะมองอย่างนี้ครับว่าการที่ตลาดฟื้นเนี่ยมันมีโอกาสต้องระวังนะว่าถ้าเกิดไปทำ high เจ็ดสามสาม เจ็ดสามเจ็ด แล้ว
แล้วย่อลงมาแล้วหลุด
ย่อลงมา
อืม
overlap ต่ำกว่าเจ็ดสองเจ็ดโดยประมาณ
อืม
ตรงนี้แหละคือจุดที่ต้องระวังว่าเฮ้ยอย่าเพลินแล้วนะ
มันก็เลยจะกลายเป็น swing short อีกรอบหนึ่งเลย
มันฟ้องว่า ใช่ ก็จะเป็น swing short อีกรอบหนึ่งแล้วก็สวิงรอบนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ด้วย
อืม
อืม
ก็เลยแบบว่า ขึ้นได้ขึ้นถามว่ามีโอกาสมองขึ้นไหมในระยะสั้นมีแต่ขึ้นไปเนี่ยห้ามเพลินนะ
อืม ค่ะโค้ชมันไม่มี
อืม
ไม่มี sentiment อะไรที่จะทำให้มันทะลุ เจ็ดสองเจ็ด แล้วเลยขึ้นไป อ๋อ แต่ แต่ว่าการเลยขึ้นไปมันมีโอกาสเกิดได้ แต่มันต้องไม่กลับมาแล้ว
ใช่
overlap เจ็ดสองเจ็ด ถูกไหม
คือตอนเนี้ยเรามองว่าตรงเนี้ยชุดเนี้ยมีโอกาสขึ้นไปแต่ว่าการขึ้นตรงเนี้ยเรายังมองว่าขึ้นไปเพื่อทำ
อืม
C ในขา
อืม
อืม
ลงอยู่อ่าสิ่งที่เราอยากเห็นคือโอเคคุณขึ้นไปใดๆก็ตามการย่อลงมาเนี่ยถ้าเกิดสวยงามเนี่ยจะไม่ควรหลุดเจ็ดสองเจ็ด
อืม
ก็ break high อีกทีอย่างเงี้ย
อืม
ถือว่ามันจะเป็นการล้างภาพตรงเนี้ยสั้นๆออกไปก่อน
ค่ะ
อืม
อ่า
อ่ะ คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะ คือในชุด ชุดย่อยยังเป็น swing long แต่ในชุดที่เป็นก้อนที่เรายก
ค่ะ
low ขึ้นมาเนี่ย อาจจะต้องระวัง
ครับชุด
ถ้าเขาย่อลงมาแล้วเขา overlap เจ็ดสองเจ็ด swing short จะกลับมา
อือฮึ
ใช่
อ่ะ นี่เป็นภาพรวมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราดูตอนช่วงเปิดตลาดด้วย
ค่ะ
ตลาดชอบเปิดมาในจุดวัดใจทุกวันเลย
<laughs> สร้างความตื่นเต้น
ตั้งแต่เต้น
คราวคราวนี้เราหาหุ้นได้ไหมคะในช่วงเวลาที่มันเป็นแบบหน้าตาของการเทรดแบบสั้นๆแบบเนี้ยค่ะ
อืม
จริงๆหุ้นน่ะเอ่อถ้าใครตามรายการก็ผมว่าทันหุ้นไม่น่าพลาดนะครับกลุ่มท่องเที่ยวออกมาแล้ว
อืม
อืม
เราก็มาแบบสนุกมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น CENTEL ที่แรงๆก็จะเป็น CENTEL เนาะกลุ่มท่องเที่ยวได้รับอานิสงส์เต็มแล้วก็จะมีตัวตามอย่างมิ้นท์กับเอราวัณเป็นต้น
ค่ะ อืม
ก็เป็นลักษณะของตอนนี้ก็คือเป็นการ run profit ไปก่อนเพื่อที่จะดูว่าเขาไปได้ถึงตรงไหน
อืม ค่ะ
จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
แต
ส่วนหุ้นที่จะเป็น
่
trading อาจจะต้องเลือกอีกทีหนึ่ง
CENTEL ถ้าใครที่ตามชมรายการของเราเนี่ย run
อืม
เรายังเก็บ เรายัง run ในส่วนของกำไรขึ้นไปได้อยู่ แต่ว่า CENTEL ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะโค้ช
ใช่
เพราะว่ามันยังเป็นขาลงอยู่นะคะคุณผู้ชม
ขาลง ใช่ครับ
ไอ้สวิงชุดเนี้ย ต้องไม่หลุดตรงไหน
อ่ะตอนนั้นเนี่ยภาพของตอนของเราเนี่ยเรา ดูกันตรงนี้
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเราเห็นขาขึ้นชุดนี้ที่คุยกัน ก็คือชุดนี้
อืม
ตอนนั้นที่เราบอกเฮ้ยระวังเนี่ยจริงๆตอนแรกคุยกันประมาณยี่สิบสองหกแต่พอมันมี new high ปุ๊บแนวมันเปลี่ยนก็มันจะไม่หลุดประมาณยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นเนี่ย ใช้ความรู้เดิมเลยก็คือสวิงจาก ที เอฟ เอ็กซ์ นั่นแหละมาเล่นกันในหุ้น
อืม
เราก็เห็นว่ามันมี swing long ตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ครับจุดซื้อเนี่ยถ้าเกิดคุณจะ bet แนวรับก็แถวยี่สิบเอ็ดหรือจะแถวตรงนี้ก็ประมาณยี่ไม่เกินยี่สิบสอง
อืม
เพื่อเล่นขึ้นมาทีเนี้ยถามว่า สวยๆไม่ควรหลุดตรงไหน อ่าตอนนี้สวยๆเนี่ยไม่อยากให้กลับมา overlap หัว X ที่ประมาณยี่สิบสี่ สอง
เราไม่ต้องขยับมาอีกอีกไฮหนึ่งเหรอคะโค้ช
อ่าขยับอ่าอย่างนี้ครับ ให้ดูอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวผมวัดเป้าให้ดู ตรงเนี้ยเป้าประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกับแนว volume ที่เป็นประมาณเอ่อของของขาลงในชุด
อืม
อืม
ด้านซ้ายมือนะครับก็คือแนวนี้ ทีเนี้ยถามว่าทำไมถึงยังใช้ตรงนี้อยู่เพราะว่าจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีการ overlap ลงมานิดนึง แล้วตรงเนี้ยเปลี่ยน spread คือถ้าใครกลัวให้ล็อกกำไรยี่สิบสี่สองแต่
อือ
อืม
หือ
จริงๆเนี่ย ภาพขาขึ้นเนี่ยสามารถย่อได้ถึงยี่สิบสามโดยที่ยังไม่เสียทรงด้วยพี่
ค่ะ
อืม
โอเค เมื่อกี้โค้ชบอกว่านอกจาก CENTEL มีมิ้นท์กับเอราวันแต่แนนอะแอบมองตัวหนึ่งอยู่คือ
ครับ
เอช เอช อาร์ ไม่รู้พอจะดูกราฟให้นิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวนะเราเราใช้
จริง
อะไรนะไทยเที่ยวไทยคนละครึ่งไปมาลดีฟไม่ได้นะ
ไม่ไม่อยากรู้ไงเพราะหุ้นท่องเที่ยวอ่ะนายเคยนายเคยดูราคาตัวนี้อยู่แล้วมันก็ลงมาค่อนข้างเยอะมากๆก็รู้ว่าพอจะแบบ
อ่ามา
เออกลับมาด้วยไหม
ๆอ่ะถ้า
ได้ไหมน้องแนนว่าได้ไหม
มันก็ดูไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ อืม
<laughs>
อ่ะถ้าเราดูดูในขาลงใหญ่ๆนะครับมันจะคล้ายๆ
เออ
CENTEL คือแนวต้านเนี่ยค่อนข้างอยู่ไกลคือประมาณบาทหกสิบ
อืม ค่ะ
อืม
ทีเนี้ยพอเราย่อยภาพไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแต่ถ้าเราดูตรงเนี้ย มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันยืนแนว พี โอ ซี ตรงนี้ได้ ขาเล็กๆตรงเนี้ยนะครับเกาะเล็กๆตรงนี้
อืม
ทีนี้พอเราย่อยเข้าไปในหกสิบนาทีเพื่อดูปุ๊บ เราจะเห็นว่าอ๋อแนวต้านแรกเนี่ยเขาผ่านมาแล้วที่ประมาณหนึ่งสองแปด
อืม
แล้วก็อีกแนวหนึ่งเนี่ยตอนนี้ถามว่าติดอะไร เอช เอช อาร์ ติดประมาณหนึ่งสี่ศูนย์
อืม
อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยถ้ามีการย่ออีกทีแล้วไม่หลุดหนึ่งสองแปด ก็จะเป็นคล้ายภาพคล้าย CENTEL เลยครับคือเป็นจังหวะย่อ X A B
อืม
แล้วก็ C
อืม
overlap ตรงนี้เล่นขึ้นไปหาหนึ่งสี่ศูนย์ได้ถ้าผ่านหนึ่งสี่ศูนย์ ก็เล่นขึ้นไปประมาณบาทหกสิบจนถึงหนึ่งห้าเจ็ดจนถึงหนึ่งหกศูนย์ตรงเนี้ย จะเป็นแนว พี โอ ซี สำคัญละฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นแนวที่
อืม
ที พี ที่เราควรจะทำกำไร
อื
เยอะหน่อย
ม
อืม
เอชเอช อาร์ ก็ก็ได้นะแต่ว่าพอ เที่ยวไทยคนละครึ่งอ่ะมันอยู่ในประเทศยังไงก็ให้น้ำหนักพวกกลุ่มโรงแรมท่องเที่ยวในประเทศเป็นหลักมากกว่าครับ
อืม
อืมอ่ะคุณผู้ชมอย่าลืมตอนนี้เราใช้วิธีการเทรดแบบนี้ไปก่อนนะคะมาดู
อืม
พี โอ ซี ยี่สิบห้า วันกับ สองร้อย วันหน่อยเมื่อวานบวกตั้ง ยี่สิบ จุด เขียวเพิ่มขึ้นไหม
ไม่เลย
<laughs>
ยี่สิบห้าวันไหมตอนนี้สองร้อยเดี๋ยวปรับให้แป๊บหนึ่ง คือเมื่อวานดูอ่ะมันก็ยังเหมือนกับว่ายังครึ่งครึ่งอยู่อ่ะพี่จอยคือถ้าเกิดเราดูตัวเนี้ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยตรงเนี้ยถึงแม้มันจะบวกยี่สิบกว่าจุดอ่ะแต่กลุ่มที่บวกอ่ะมันก็ ไอ้นี่นะ มันก็กระจายตัวแล้วก็ การบวกของเขาอ่ะมันเป็นลักษณะว่าเขียวครึ่งแดงครึ่งอ่ะพี่มันไม่ได้แบบพากันเขียวในระยะสั้น
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการที่จะเลือกถึงแม้ตลาดจะบวกยี่สิบ sentiment ระยะสั้นจะดูดีแต่ว่าเราก็อาจจะต้องเลือกตัวที่มันแบบว่า อ่ะโอเคตามธีมหน่อยมี flow หน่อยแล้วก็แข็งแรงหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
อืม
อืมฮึ
จะเห็นว่าตัวที่เขียวมันก็จะเขียวอยู่วันยังค่ำ ส่วนชุดที่มันแดงมันก็แบบ
อืม
แดงอยู่วันยังค่ำ
อืมฮึ
แหมพูดซะไม่ให้โอกาสเขาเลยเผื่อเขาจะกลับตัวกลับใจจากแดงเป็นเขียวบ้าง
ผมก็รออยู่ว่าเขาจะกลับตัวกลับใจเมื่อไหร่เนี่ย เราก็พร้อมให้โอกาส
เพราะจริงนะเมื่อก่อนอ่ะแนนชอบแบบว่าเป็นมือใหม่มากๆชอบดูหุ้นที่เขาลงมาไม่ได้ชอบดูหุ้นที่ขึ้นไปแล้วเป็นแบบสายชอบเสี่ยงไงเพราะว่าอะไรรู้ไหมกลัวว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปในราคาที่มันเริ่มเริ่มสูงแล้วอยากได้กำไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยยากเพราะว่าเวลาแดงแล้วมันไม่ไม่ขยับไม่ค่อยขยับอ่ะ
อืม อื มอืม อ่ะงั้นเราก็ใจเย็นๆนะคะคุณผู้ชมจริงๆอ่ะคุณผู้ชมจะจะรู้สึกว่าเวลาที่หุ้นบวกเยอะๆแล้วแบบโหเราพลาดแล้ว ไม่ทันแล้วลุงงี้แล้ว
แน่นี่แหละ
ใจเย็นๆนะดูจากอันเนี้ยดูดูจาก พี โอ ซี เอาแค่ยี่สิบห้าวันเมื่อกี้นี้ก็ยังแบบยังแดงเยอะอยู่เลย
ใช่
ใจเย็นๆทำการบ้านได้นะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะ
โอเค ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะโค้ชวิน
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ยินดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ